สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงรถติดแก๊สละกัน ตอนนี้เฮียก็ติดแก๊สคันนี้มาทั้งหมด 9 ปีแล้ว คือ nissan almera ที่นั่งณปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่ 367,000 กิโล นะครับ การดูแลรักษาของรถติดแก๊ส LPG โดยทั่วไปแล้วนะครับ มันก็เป็นการดูแลที่ทางอู่หรือค่ายที่ติดแก๊สมาที่เขาแจ้งมานะครับทำตามนั้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็เรื่องการปรับจูนของแก๊สที่ให้ใกล้เคียงกับน้ำมันมากที่สุด ไม่หนาไปไม่บางไป นะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อเครื่องยนต์ หลายๆคนกังวลมาว่าติดแก๊สแล้วจะดีไหม จะมีปัญหาเรื่อง อย่างเช่นนิสสันอัลเมร่า หลายๆคนเนี่ยกังวลเรื่องวาล์วยันมากๆนะครับ เรื่องวาล์วยัน หลายๆอู่ของnissanเนี่ยจะมีการ พูดถึงการวาล์วยันของnissanมากๆนิสสันอัลเมร่านะครับ แล้วก็เป็นประเด็นกันเยอะในกลุ่มของคนใช้นิสสันอัลเมร่า ในโฉมเก่านะครับ เครื่อง 3 สูบ นะครับ 1,200 นะครับ แต่ผมเนี่ยใช้มาถึง 360,000 กิโล ซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องวาล์วยันเลย เป็นเพราะเหตุใด นะครับ ก็มีการดูแลรักษาเรื่องวาล์วนะครับ มีการตั้งวาล์วทุกๆ 40,000 กิโล คือทุกๆ 40,000 ไม่ใช่เปิดมาแล้วตั้งเลยนะครับ ที่ผมมาให้ช่างเอกดูแลเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรื่องอู่แก๊สเนี่ยก็จะแนะนำอยู่ใต้คลิปเนาะใน description นะครับ ก็ไปคลิกแล้วก็ไปคุยกับช่างเอกเอานะครับ ไม่ต้องคุยกับผม หรือถามผมมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ช่างเอกให้ นะครับ ทุกๆ 40,000 เนี่ย บางครั้งที่ผมเปิดมา 40,000 เนี่ย ล่าสุดเนี่ยที่ผมไปทำมานะครับ ไปแจ้งช่างเอกว่าตั้งวาล์วพอเปิดมาเขาเช็ควาล์วปุ๊บ ระยะห่างยังปกติ ช่างเอกบอกว่าไม่ต้องตั้งก็ปิด ก็เป็นแค่ค่าตรวจวาล์วก็คือ 800 บาท เท่านั้นเอง 800-900 บาทเนี้ยไม่เกินพัน แต่ถ้าตั้งด้วยอัลเมร่าประมาณ 1,500 นะครับ ราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และ ในปีนั้นๆเนาะคือไม่ใช่ว่าราคานี้กูจะทำยาวตลอดไม่ใช่ นะครับ ก็ไปปรึกษาช่างเอกได้ นะครับ ก็ทุกๆ 40,000 ผมก็จะทำเนี้ยไปตลอดเวลาคือ 40,000 ปุ๊บ ก็ เข้าอู่นะครับ ตั้งวาล์วแต่อันนี้ผมไม่ได้ติดกับช่างเอกมาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ป้ายแดงผมติดอีกอู่นึง แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมมาเปลี่ยนชุดแก๊สใหม่เป็นชุดที่ช่างเอกเขาเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดก็เลยทางการเริ่มปรับจูนนู่นนี่นั่น อีกอย่างหนึ่งช่างเอกปรับจูนดีแล้ว เท่ากับน้ำมันเลย คือเหมือนแบบ แก๊สที่จ่ายไปในห้องเครื่องในเครื่องยนต์กับน้ำมันเนี่ยคือ องศาหรือแบบอะไรไม่รู้แหละ ในการประมวลผลปุ๊บพอฉีดเข้าไปในห้องเครื่องปุ๊บ มาคุยกันต่อมีคนโทรมา ก็การปรับจูนที่ลงตัวนะครับแล้วเปรียบเทียบกับน้ำมันเนื่องแน่นอนนะครับการใช้รถที่เป็นน้ำมันถ้าการจ่ายน้ำมันแล้วไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยวาล์วมีสิทธิ์ยันเหมือนการใช้แก๊สเลยเป็นเรื่องปกติที่ช่างเอกเคยบอกผมก็อ่านข้อมูลมามันก็คืออย่างนี้แหละถ้าการจ่ายที่มากจ่ายเชื้อเพลิงที่มากเราเปรียบเทียบเป็นเชื้อเพลิงเนาะที่เข้าไปถ้าการปรับจูนที่แก๊สที่ดีนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้น้ำมันนะครับซึ่งผมก็ยืนยันที่ผมว่า 36,000 กิโลไม่เคยเปิดฝาสูบเลย นะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ตรงสเปคถามว่าจริงๆน้ำมันเครื่องทั่วไปก็ได้นะครับมันเครื่องทั่วไปคือพอมากกว่า 100,000 กิโลเนี่ยผมจะใช้กึ่งสังเคราะห์ก็คืออาจจะเป็นความหนืดที่มากขึ้นมันเพราะว่าเครื่องยนต์มันก็ใช้มากแล้วถูกปะ ผมก็จะใช้พวก บางจาก LPG หรือจะใช้ตามที่ช่างเอกแนะนำก็ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะผมเอาสะดวกและรวดเร็วเพราะว่าถ่ายน้ำมันเครื่องก็ ปั๊มบางจากเนี่ยก็ไม่เกินพันนะครับก็ 10,000 กิโลเกรด 10,000 กิโลก็ ตัวที่เขาเป็นบางจาก NGV ก็ใช้กับ เครื่องยนต์ที่ใช้ LPG ได้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ ทุกอย่างก็ดูแลเป็นเรื่องปกติก็คือเนี่ย 36,000 360,000 แล้วก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องฝาสูบนะครับเรื่อง อุปกรณ์แก๊สเช่นถังแก๊สเนี่ยเป็น10 ปีอยู่แล้วนะครับพวกสายแก๊ส พวกหัวฉีดพวกหม้อต้มพวกนี้ก็ตามอายุการใช้งานมันจะมีสภาพที่เห็นอยู่ว่ามันควรจะเปลี่ยนทุกๆครั้งที่ไปซ่อมบำรุงก็ให้ช่างในอู่ช่างเอกเขาตรวจสอบว่าผมควรเปลี่ยนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปตามระยะเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ใช้มา9 ปีแหละ นะครับดูแลตามระยะทางก็ ไม่จำเป็นต้องเปิดฝาสูบเพราะว่าช่างบางคนบอกว่าใช้ไปเลยแสนโลเปิดฝาสูบทีนึงก็10,000 กว่าบาทผมว่า ไปตั้งวาล์วดีกว่าไปตั้งวาล์วเถอะ งวดนี้ ผมใช้มาเกือบ 70,000 โลแล้วนะ ไปเช็คอีกทีนึง ช่างเอกบอกว่าวาล์วยังดีอยู่เลยระยะห่างยังใช้ได้อยู่เลยเดี๋ยวงวดหน้าค่อยกลับมาเช็คใหม่ คิดดูว่าปกติก็ 40,000 แล้วตั้งทีอ่ะพอมาจูนกับช่างเอกปุ๊บอ่ะกลายเป็นว่า 40,000 ไม่ต้องตั้งเลยอ่ะลากยาวได้6 8เลข 80,000 แล้วค่อยมาตั้งเลยก็มี นะครับอันนี้มาพูดเนาะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง นะครับการจูนจริงๆแล้ว ผมก็จะแนะนำร้านที่ผมไปทำแล้วมันดีก็บอกต่อร้านที่ไม่เคยไปหรือร้านที่เคยไปแล้วไม่ดีผมก็จะไม่พูดเพราะว่าผมจะไม่พูดถ้าการพูดไปเหมือนเป็นการ discredit เขาถูกปะ งั้นผมไม่พูดดีกว่าผมก็พูดร้านที่ผมไปแล้วดี นะครับก็จะบอกแค่นั้นเองนะครับมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าทำไมผมใช้รถติดแก๊สที่เป็นนิสสันอัลเมร่าแล้วมีคนพูดถึงมากในกลุ่ม รถ ใช้รถ nissan มากว่า 100,000 กิโลเสร็จ คุณต้องเปิดฝาสูบ มันจำเป็นปะล่ะไม่จำเป็นสำหรับผม เพราะผมก็ ปรึกษาช่างเอกมาตลอดคำแนะนำจากช่าง ไม่เคย ไม่เคยไม่จริงใจดีกว่า จริงใจทุกครั้ง ที่ทุกๆคนอ่ะที่ไปติดกับช่างเอกแล้วเขามีความจริงใจหมด เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาทำแทบจะ ไม่ได้คิดเงินด้วยซ้ำแต่ถ้าอะไรที่มันอันนี้แล้วอ่ะก็โอเคก็คือตาม step ของอู่ก็คิดเงินมาเรา เพราะอย่างงวดล่าสุดที่ผมไปผมก็บอกว่า เปลี่ยนเลยครับ อะไรที่คิดว่า มันเสื่อมสภาพแล้วพี่เปลี่ยนเลยนะครับ ผม ยกให้นะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ก็ โอเค วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง MNTV ให้ด้วยเฮียตี๋มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเป็นประจำนะครับ สวัสดีครับ